เริ่มแล้วสำหรับการประชุมร่วมรัฐสภาครั้งที่สอง สมัยสามัญประจำปีครั้งที่สอง เพื่อพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย แก้ไขเพิ่มเติม พุทธศักราช ฉบับภาคประชาชนที่มีนายพรเพชรวิชิตชลชัย ประธานวุฒิสภา ในฐานะรองประธานรัฐสภา ทำหน้าที่ประธานที่ประชุมโดยระหว่างที่นายปิยบุตรแสงกนกกุลแกนนำคณะก้าวหน้าในฐานะผู้เสนอร่างกำลังชี้แจงรายละเอียดประเด็นเรื่องยกเลิกสมาชิกวุฒิสภาทำให้นายกิติศักดิ์วาราหะ สวไม่พอใจและลุกขึ้นประท้วงว่าผู้ที่ชี้แจงกำลังชี้แจงเท็จเพราะอย่างน้อยสวมาจากรัฐธรรมนูญแต่คนที่กำลังอภิปรายไม่สมควรที่จะมาชี้แจงรัฐธรรมนูญหรือเสนอร่างรัฐธรรมนูญเพราะว่าเป็นคนเนรคุณแผ่นดินทำให้นายพรเพชรต้องสั่งให้นายกิติศักดิ์นั่งลงขณะที่นายณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์สสกทมพรรคก้าวไกลประท้วงนายกิติศักดิ์ว่าการที่นายกิติศักดิ์ลุกขึ้นประท้วงนายปิยบุตรนั้นผิดข้อบังคับข้อไหนก็ไม่บอกเป็นสวซะเปล่าเช่นเดียวกับนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลลุกขึ้นประท้วงนายพรเพชรให้ควบคุมการประชุมเพราะเป็นหน้าที่ของประธานการประชุมและขอให้นายกิติศักดิ์ถอนคำพูดที่ระบุว่าผู้ชี้แจงเป็นคนเนรคุณแผ่นดินเพราะถือว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นและเป็นการอภิปรายจากนั้นนายกิติศักดิ์ได้ยอมถอนคำพูดคำว่าผู้ที่นำเสนอร่างรัฐธรรมนูญนั้นเป็นคนเนรคุณแผ่นดินเป็นคำว่าเป็นคนที่ล้มสถาบันพระมหากษัตริย์แทนทำให้นายรังสิมันต์ต้องลุกขึ้นประท้วงอีกครั้งจนนายพรเพชรต้องสั่งให้นายกิติศักดิ์ถอนคำพูดทั้งสองประโยคเพราะถือว่าไม่สมควรและนายกิติศักดิ์ได้ยอมถอนคำพูดดังกล่าวทั้งหมดจากนั้นนายพรเพชรได้วินิจฉัยให้นายปิยบุตรชี้แจงต่อซึ่งนายปิยบุตรกล่าวตอนหนึ่งว่าเพิ่งเคยเห็นการประชุมรัฐสภาที่มีเพื่อนสมาชิกลุกขึ้นประท้วงผู้ชี้แจงและกล่าวหากันแบบนี้แต่ไม่เป็นไรตนถือคติมาตลอดว่าชีวิตนี้ไม่เคยฟ้องหมิ่นประมาทใครเชิญวิพากษ์วิจารณ์ได้เต็มที่และประชาชนจะวินิจฉัยเองว่ามีสวแบบนี้สมควรที่จะมีสภาเดี่ยวหรือสภาคู่ต่อไปก่อนหน้านี้นายปิยบุตรได้เคลื่อนไหวทวิตข้อความว่าขอบคุณพรรคเพื่อไทยที่นำทีมพรรคร่วมฝ่ายค้านมีมติเห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญหรือระบอบประยุทธ์ในวาระแรกตนหวังว่าจะได้ความสนับสนุนจากสสพรรคร่วมรัฐบาลด้วยเพราะการแก้ไขครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องของฝ่ายค้านรัฐบาลแต่เป็นประโยชน์กับประชาชนช่วยให้สสปลดโซ่ตรวนที่ล็อกขาตั้งแต่รัฐประหาร สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด การแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้มิใช่เรื่องสุดโต่งแต่คือการดึงการเมืองกลับมาให้เป็นปกติและเป็นกลางไม่มีใครได้เปรียบกว่ากันได้ศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระที่เป็นกลางและอิสระอย่างแท้จริงมาตรวจสอบเอาสิ่งแปลกปลอมซึ่งฝังอยู่ในรัฐธรรมนูญมาตั้งแต่รัฐประหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ออกไปและป้องกันมิให้มีรัฐประหารได้อีกในส่วนของสวย่อมจะไม่เห็นด้วยอยู่แล้วเพราะเป็นผู้เสียประโยชน์ต้องตกงานแต่อยากให้สวเสียสละหากอยากเป็นนักการเมืองก็ต้องใช้วิธีการลงเลือกตั้งมิใช่รอให้มีรัฐประหารมาแต่งตั้งให้พวกคุณได้ในสิ่งที่ไม่ควรได้มานานมากแล้วขอให้ตัดสินใจทำเพื่อประเทศและลูกหลานสักครั้งตนกลับมาที่สภาอีกครั้งวันนี้ในฐานะผู้แทนของประชาชนที่เข้าชื่อร่างแก้รัฐธรรมนูญหรือระบอบประยุทธ์ซึ่งจะมีการอภิปรายพิจารณากันตลอดทั้งวันนี้ขอให้ติดตามฟังเหตุผลจากผู้ชี้แจง สส สว อยากให้ทุกฝ่ายมองข้ามเรื่องฝ่ายรัฐบาลค้านและลงมติรับร่างเพื่อฟังเสียงประชาชนขณะที่อาจารย์ชูชาติศรีแสงอดีตผู้พิพากษาหัวหน้าศาลฎีกาโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ระบุถึงร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่รัฐสภาจะพิจารณาในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้มีประชาชนร่วมลงชื่อประมาณ สองแสน คนเท่านั้นรัฐธรรมนูญฉบับที่ใช้อยู่ในปัจจุบันมีประชาชนลงมติเห็นชอบ สิบหก ล้านคนเศษคนที่จะขอแก้มีเพียงประมาณ สองแสน คนไม่อาจเทียบได้กับคนที่เห็นชอบกับรัฐธรรมนูญที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน สิบหก ล้านคนเศษดังนั้นจึงอย่าพยายามสร้างวาทกรรมเรียกว่าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเลย